แม่ชีวิตนี้ก็ช่างสบายจริงเลยนะนอนไปวันๆแล้วก็นั่งดูทีวีแล้วก็เปิดพัดลมสักหน่อยหนึ่งละกันช่วงนี้ร้อนร้อนให้ตายเถอะเฮ้ยทำไมช่วงนี้มันสบายขนาดนี้วะเนี่ยเอ้าสวัสดีฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ยทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ก็ช่วงนี้สอบใช่ไหมล่ะเป็นไงกันบ้างสอบกันได้หรือเปล่าทุกคนแต่ขอให้สอบได้ทุกคนนะผมจะได้แบบดีใจไงจะได้ไม่ต้องแก้การสอบใช่ไหมล่ะทุกคนฮ่าฮ่าจะว่าไปวันนี้ผมไม่สบายมากๆเลยทุกคนดูดิเปิดพัดลมแล้วก็เปิดแอร์ในบ้านเรามีปะเนี่ย <laughs> เปิดพัดลมแล้วก็ดูทีวีด้วยสบายใจสุดๆไปเลยโอ้โหแต่ทีวีเนี่ยดำมืดจริงๆเลยช่วงนี้นี่จะว่าไปวันนี้เรายังไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยนี่หว่าว่าโอเคเดี๋ยวเราเอาตังค์ในตู้เซฟนะครับไปจ่ายค่าไฟดีกว่าเดี๋ยว เฮ้ยไม่มีแบบไม่มีตังค์เลยเหรอโอ้โหทำไมช่วงนี้เราไม่มีตังค์เลยวะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหจะบอกได้ว่าเราเอาตังค์นี่ไปใช้หมดแล้วเหรอให้ตายเถอะทุกคนตอนนี้เราเอาตังค์ไปใช้หมดแล้วเอาไงกันดีวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราเพิ่งรู้ว่านะครับผมนะว่ามีธนาคารนะครับผมมาเปิดกิจการไว้ข้างบ้านเราแล้วก็เราก็เอาเงินนะครับไปฝากไว้ในธนาคารแห่งนี้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมฝากไปจำนวนแบบหลายร้อยล้านเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ธนาคารแห่งนี้ก็แบบบอกได้เลยว่ารวยมากๆเลยนะครับผมเนาะเราก็เอาเงินไปฝากแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะไปถอนสักหน่อยหนึ่งละกันนะเพราะว่าผมได้จ้างแบบตู้เซฟเป็นส่วนตัวไว้แล้วฮ่าฮ่าบอกได้เลยนะว่าตู้เซฟเนี่ยฉันมีเงินเป็นล้านๆนะเป็นพันๆล้านบอกได้เลยนะเพราะว่าเราทำภารกิจแล้วก็ได้แร่มรกตแล้วก็แร่เทพเจ้าไปเยอะแล้วผมก็ไปขายนะครับผมนะผมก็ได้เงินมาแบบโคตรเยอะแล้วก็นี่ไงเห็นไหมธนาคารแห่งนี้นะครับที่อยู่ข้างบ้านผมนะทุกคนเป็นธนาคารที่ผมไว้วางใจมากที่สุดแล้วก็ผมเอาเงินแบบโคตรเยอะของผมนะครับมาฝากไว้นะครับผมเดี๋ยวผมไปหาพนักงานก่อนนี่สวัสดีครับผมพนักงานนะแขก VIP มาแล้วครับผมสวัสดีพนักงานสุดสวยแหมวันนี้ก็อากาศดีเช่นเคยนะพนักงานทั้งหลายนะช่วงนี้ก็ผมอยากจะเบิกเงินสักหน่อยนึงอ่ะสักประมาณ3 ล้านอ่ะนะจะเอาไปแบบจ่ายค่าไฟแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านสักหน่อยนึงอ่ะ บัญชีผมมีเป็นพันๆล้านเลยนะ บอกได้เลยผมจะเบิกได้ผมต้องทำไงบ้างครับผมคุณพนักงานธนาคารครับ มีวิธีไม่ยากนะคะคือคุณก็แค่ไปบอกพนักงานที่อยู่ข้างหน้าตู้เซฟแล้วเขาก็จะเอาเงินให้คุณค่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคครับขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวผมไปเอาเงินสักหน่อยหนึ่งของผมแล้วกันนะโอ้โหมีแบบมีไก่อยู่ในตู้เย็นซะด้วยนะแล้วก็ในตู้นี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรโอเคสวัสดีครับคุณพนักงานธนาคารผมมาเบิกเงินนะครับผมรบกวนไปเอาเงินให้หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้แล้วกันนะตู้เซฟที่ผมบอกได้เลยว่าผมรู้รหัสนะครับผมนะเพราะว่าเงินในนี้น่าจะมีแค่เงินผมนะเพราะว่าเงินผมมีโคตรเยอะเลยนะครับผมนะเปิดไปเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวคุณพนักงานธนาคารครับแต่ทำไมข้างในเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเงินของผมมันหายไปไหนอ่ะคุณพนักงานธนาคารครับเงินของผมมันหายไปไหนอ่ะดูดิเนี่ยดูดิดูเนี่ยมันหายไปไหนอ่ะมีแค่หนังสืออยู่ในนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมฝากเงินไว้ในนี้ไม่ใช่หรอคุณพนักงานธนาคารคุณทำอะไรไว้วะเนี่ยถามจริง จริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็ทำหน้าที่แค่เฝ้าข้างหน้าตู้เซฟแต่ไม่รู้ว่าเงินที่อยู่ข้างในมันหายไปไหนคุณลองอ่านจดหมายที่ใครก็ไม่รู้ทิ้งเอาไว้สิว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้ โอเคได้ครับได้ในนี้มีจดหมายอะไรสักอย่างนะครับผมนะลองอ่านดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเงินธนาคารของแกฉันขโมยไปหมดแล้วฮ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยธนาคารโดนขโมยไปแล้วโหทำไมคุณไม่ดูอ่ะโหทำไมเงินของผมที่อยู่ข้างในนี้โดนขโมยไปหมดแล้วคุณต้องรับผิดชอบปะเนี่ยฉันบอกได้เลยนะผู้ร้ายมันขโมยจากข้างนอกเพราะว่าคุณซื้อตู้เซฟไม่ดีอันนี้ธนาคารไม่เกี่ยวข้องนะคะคุณต้องไปสืบเงินของคุณเองแล้วก็ธนาคารจะปิดตัวลงในไม่ช้าเพราะว่าเราเจ๊งแล้ว bye bye นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนาคารคุณต้องรับผิดชอบดิเงินของผมเป็นพันๆล้านเลยนะโหที่อยู่ข้างในเนี่ยมันหายไปไหนอ่ะโหแล้วคุณไม่รับผิดชอบเลยเหรอผมจะฟ้องคุณผมจะแจ้งตำรวจจับคุณแล้วผมต้องดูก่อนแล้วว่าใครไปขโมยไปแล้วดีไงมันน่าจะเจาะมาจากตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าโหดูดิมันหนาขนาดนี้มันยังเจาะเข้ามาได้แล้วก็ดูดิเฮ้ยมันมีแบบเบาะแสที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนตายแสดงว่าพวกผู้ร้ายนี่ต้องโหดร้ายมากๆเลยนะครับผมนะผมต้องสืบหาเบาะแสสักหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะว่าใครเป็นคนขโมยไปธนาคารนี่มันพึ่งพาไม่ได้เลยทุกคนโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยเงินของเรามันโดนขโมยหมดแล้วให้ตายเถอะนะเฮ้ยฉันจะฆ่าพวกแกโจรที่ขโมยไปฉันต้องสืบหาเบาะแสสักหน่อยเดี๋ยวละเดี๋ยวฉันกลับไปที่บ้านแล้วก็สืบหาเบาะแสสักหน่อยนึงเฮ้ยฉันจะได้ตามหาเงินของฉันคืน เฮ้ยหลังจากที่ผมสืบหาเบาะแสมาตั้งนานนะครับผมนะผมก็ได้รู้แล้วว่าเงินของผมมันไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอยู่แถวนี้นี่เองเห็นไหมเนี่ยมันมีผู้ร้ายที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมนะซึ่งพวกมันกำลังเฝ้าอะไรบางอย่างผมว่าผมต้องบุกเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูสักหน่อยนึงแล้วว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่นะครับผมโอ้โหดูตรงนี้สิเป็นธนาคารใหญ่ซะด้วยแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นธนาคารของโจรนะครับที่พวกมันขโมยเงินมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้พวกมันกำลังเฝ้ายามกันอยู่ไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องเข้าไปแล้วก็โจมตีพวกมันนะครับผมแล้วก็บุกเข้าไปนะครับผมเฮ้ยไอพวกโจรพวกนี้ฉันต้องฆ่าแกให้หมดนะพวกแกมาขโมยเงินฉันงั้นเหรอฉันมีเงินเป็นพันล้านกว่าฉันจะหามาได้เฮ้ยโอ้โหโจรมันเยอะใช้ได้อยู่เนี่ยสวัสดีพวกโจรเดี๋ยวไอ้มาแล้วมาแล้วยิงไปเลยยิงไปเลยยิงปืนนี่แหละอุ้ยถึงจังว่าอุ้ยกว่าจะตายนี่แหละยิงไปเลยยิงไปเลยโอ้โหโอ้โหถึกจัดถึกจัดเดี๋ยวเพื่อนนี่แหละโอ้โหกว่าจะตายตายเถอะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยทำไมโจรมันโหดขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมยิงไปก่อนเลยแล้วกันนี่แหละนี่แหละนี่แหละเจอปืนลูกโม่ลูกโม่สุดโหดนี่แหละนี่แหละยิงรัวยิงรัวนี่แหละนี่แหละอุ้ยเกิดอะไรขึ้นมาดิมาดิมาดิยิงรัวยิงรัวนี่แหละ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 มาดิเฮ้ยจ้ะเฮ้ยปุ๊บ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 ยิงไปเลยยิงไปเลยไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวครับผมนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่พวกโจรพวกนี้มาดินี่แหละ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 นี่แน่หรือว่าเราโกงมันเกินไปหรือเปล่าวะเราใช้ปืนอ่ะผมว่าถ้าเราใช้ดาบสักหน่อยหนึ่งนะดีโอเคผมพกดาบมาอยู่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ลูกปืนเหลือเยอะอยู่มาใส่ก่อนมาดิมึงแกมาเลยฉันมีดาบนี่แหละมาเลยนี่แหละโอ้โหโคจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินโอ้โหเดี๋ยวขอกินก่อนขอกินก่อนโอ้โหมันมีดาบมันมีดาบดาบมันโหดมาดินี่แหละฟาเข้าไปฟาเข้าไปนี่แหละ ขนาดดาบเรา damage โคตรแรงเลยนะครับทุกคน damage 30อ่ะเรายังตีมันได้แบบลดนิดเดียวเองนะครับผมนะอุ้ยพวกโจรพวกนี้มันมืออาชีพนะครับผมโอเคผมกินก่อนเลยละกันมานี่มาไอ้โจรไอ้โจรนี่ยิงไปเลยยิงไปเลยดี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 แล้วก็ใช้ดาบนี่แหละ นี่แหน่เรียบร้อยแล้วก็โหขอ save ก่อนเลยละกันอย่างแรกโอ้โหทำไมที่นี่มันโหดร้ายขนาดนี้เดี๋ยว แล้วก็เราต้องปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนู้นมีโจรนะครับผมนี่ยิงไปเลยละกันอ๋อยิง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 ดูเหมือนว่าโจรนั้นมันมีปืนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องแบบไปหามาสักหน่อยหนึ่งละนี่ต้องไปสัมภาษณ์พวกแกได้เอาเงินจะไปหรือเปล่านี่แหละโอเคแล้วก็โดดขึ้นไปแล้วก็โดดไปโอเคเรายังโดดได้อยู่โอ้ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างยากเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้ไปทำไมวะเนี่ยแล้วก็โดดขึ้นตรงนี้แล้วก็โดดขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้นี่ปึ๊บตรงนี้ตรงนี้โอเคแล้วก็ปึ๊บโอ้ยมันยิงมันได้มันยิงได้ อะไรอะไรฟาดเข้าไปนี่แหละเรียบร้อย แกนะแกจะมาเฝ้าตรงนี้งั้นเหรอแสดงว่าพวกนี้มันมีพิรุษนะครับผมนะแสดงว่าพวกมันต้องปล้นเงินมาแน่เลยไอ้พวกโจรพวกนี้ฉันจะฆ่าพวกแกหมดนี่แหละโดดแล้วโดดไปโอเคตรงนี้ก็ด่านชิวๆสบายๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกหรือเปล่าตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นด่านโดดลาวาอีกแล้วโอเค save ก่อนเลยละกันแล้วก็โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ยทุกคนแล้วก็ปีนบันไดตรงนี้ไปแล้วต้องไต่บันไดไปนะครับผมตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคโอ้โหเกือบนึกว่าจะตกนึกว่าจะตกซะแล้วแล้วก็มาตรงนี้นี่แล้วก็บันไดตรงนี้บีปึ๊บโอเคแล้วก็ลงมาตรงนี้นี่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไปแล้วก็แล้วก็โดดไปแล้วก็โดดไปตรงนี้โอเคตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้โอเคโอ้ดูเหมือนว่าเราจะคล่องมากๆเลยนะครับสำหรับการโดดบอกได้เลยว่าเราโคตรโหดเลยนะครับผมนะแล้วก็โดดไปโอเคปีนบันไดครับผมแล้วก็โดดมาตรงนี้แล้วก็เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีทองอยู่ข้างล่างนะเนี่ยเฮ้ยเราโดดใส่ทองได้หรือเปล่าวะเนี่ยถ้าโดดใส่ทองจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ โดดไปนี่แน่โอ้ยขาเคล็ดนิดหน่อยเจ็บขานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็โดดไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาได้โอเค สบายสบายบอกได้เลยว่าชิลมากสำหรับเรานะครับผมนะผู้ที่มีแบบประสบการณ์อันโชกโชนนะครับผมนะบอกได้เลยว่าเราโหดจะจัดโอเคลงมาตรงนี้แล้วก็กินก่อนเลยละกันนะเรามีดาบ damage สุดโหดเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเราโหดอยู่แล้วโอเคตรงนี้เอ้ยมีโจรมีโจรมีโจรฟาดเข้าไปโอ้ยเจ็บปะเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเจ็บแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นด่านเขาวงกตนะครับผมเข้ามาตรงนี้เลยละกันตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าหวัดดีตรงนี้ทางตันนะครับผมตรงเนี้ย ขอกินก่อนเลยละกันนะครับผม ตรงนี้มีโจรนี่แหละฟาดเข้าไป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 ดูเหมือนว่าเราจะมาทางที่ถูกนะครับผมโอ้ยเขาวงกตไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยเนี่ยบอกได้เลยดูดิโอ้ยแต่ยาวเฉยๆเนี่ยยาวอยู่ยาวอยู่แล้วก็ถือปืนสักหน่อยหนึ่งหวัดดีหวัดดียิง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 นี่แล้วก็ใช้ดาบฟาดดาบฟาดโอเค บอกได้เลยว่าปืนก็โหดใช้ได้เลยเนี่ยอุ้ยดูเหมือนว่าเราจะออกมาได้แล้วนะครับผมแล้วก็ save ไปเลยละกันดูเหมือนว่าจะมีอุ้ยปืนตรงนี้ว้าวดูเหมือนว่าจะเป็นปืนใหม่นะครับผมนะปืนอะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้ปืนรัวปืนรัวโอเคแล้วก็มีแม็กเพียบโอ้โห แม็กเพียบเลยโอเค อะไรใส่ก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีชุดให้ด้วยโอเคไอ้พวกโจรพวกนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะมันมีชุดพวกนี้แสดงว่าพวกมันต้องเก็บไว้ให้ใครสักอย่างโอเคแต่เราเก็บไปแล้วโอเคหยิบไปเลยแล้วกันมานี่แหละนี่โอ้โหไอ้ปืนกลไอ้คนนี้มันปืนกลยิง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 โอ้ยิงรัวจัดยิงรัวจัดเราใช้ดาบบ้างใช้ดาบบ้างโอ้ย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 โอ้โหดาบเขาไกลไม่ได้เลยโอ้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 โหรัวจัดนี่แหละฟาดเข้าไปโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่แหละนี่แหละโอ้ยเราโยนดาบไปทำไมวะเนี่ย คนผิดผมโยนดาบพี่ไปโอ้โหยิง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  เรียบร้อยปืนเราโคตรเห็นแรงบอกได้เลยว่าโคตรแรงโคตรโหดโอเคเดี๋ยว ขอกินก่อนเลยละกันเมื่อกี้เผลอโยนดาบไปเฉยเลยมาเปิดไปครับผมปืนนี้น่าจะพึ่งพาใช้ได้อยู่เนี่ยผมว่าเปิบแล้วก็ไอ้โจรเดี๋ยวได้ตัวนี้นี่ โจร skin ไม่โหลดได้ตายเถอะโอเคช่างมัน <laughs> โจร skin ไม่โหลดเฉยโอเค เราต้องหาพวกโจรก่อนเลยละกันนะครับผมนะดูเหมือนว่านี่แหละยิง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 โอ้ยบอกได้ปืนโคตรแรงเลยนะครับผมนะขนาดเราใช้ดาบนะครับผมดูเราใช้ดาบ1 2 3 4โอ้โหเราตีไป4ทีนะครับผมนะ damage 120เลยนะครับผมเพราะว่า damage มัน30อ่ะโอ้โหแสดงว่าปืนนี่โคตรแรงเลยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยเดี๋ยวลุง NPC ที่โดนจับตัวกันเหรออุ้ยสวัสดีครับลุงเงินฉันหายไปตามมาหาเดี๋ยวฉันจะให้กุญแจเฮ้ยเดี๋ยวดิลุงลุงก็ไปโดนจับตัวมาวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมสีหน้าลุงเขาตกใจขนาดนี้วะถามจริงแต่โอ้โหลุงทำไมโดนจับมาเนี่ยเดี๋ยวผม save ก่อนเลยละกันผมอยากจะถามหน่อยว่าเงินลุงอยู่แถวไหนอ่ะโอ้ไม่ยากเลยเงินโจรพวกนี้มันซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้นี่แหละนายตามหาให้ฉันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะให้กุญแจเพราะว่าฉันเก็บกุญแจพวกบอลได้อ๋อได้เลยครับลุงได้เลยเดี๋ยวผมหาให้แล้วกันนะอยู่ในป่าแห่งนี้เหรอจำได้ว่าผมเหมือนจะเห็นกล่องอะไรบางอย่างนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นี่เจอละโอเคโอ้เดี๋ยวลุงทำไมลุงรวยขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนดูดิลุงโคตรรวยเลยนะครับผมนะมีแร่เทพเจ้าถึง64อันเกินไปแล้วลุง <laughs> มารวยอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวใช่เงินลุงหรือเปล่าเดี๋ยวลุงฮะเนี่ย64อันเนี่ยใช่เงินลุงหรือเปล่าโอ้ใช่แล้วนี่แหละเงินของฉันมันเห็นฉันเงินเยอะมันเลยจับตัวฉันมาแล้วก็ปล้นฉันไปละสิอ๋อได้เลยโอ้โหเงินลุงนี่โคตรรวยบอกได้เลยแล้วก็ผมค่อนข้างเสียดายเลยเนี่ยแต่เงินผมน่าจะเยอะกว่าลุงอีกลุงเดี๋ยวผมไปแก้แค้นก่อนเลยแล้วกันนะลุงนะลุงอยู่นี่แหละโอเคมาโอ้ดูดิพวกโจรเพียบนี่แหละยิงไปเลยแล้วกันนี่แหละโอ้โหโดนหัวหน้าด้วยโอเคยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แหละรัวรัวรัวโอ้โหรัวนี่แน่ปืนปืนพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะนี่แหละเนี่ยยิงอย่างรัวยิงอย่างรัวไอหัวหน้าดูดิเนี่ยบอสโจรที่โหดร้ายที่สุดเหรอใช่ปะบอสโจรที่โหดที่สุดนี่ว่าโอ้โหมันบอกว่าแกตายมาแกถือดาบใช่ไหมฉันก็ถือดาบเหมือนกันมาเลยหนึ่งหนึ่งกันโอ้ยเดี๋ยวแกถือดาบทำไมแกยิงเนี่ยโอ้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 ยเดี๋ยวเกินไปเดี๋ยวแกถือดาบทำไมแกยิงได้ถามจริงดูดิมันโอ้โหมันปาดาบมันปาดาบกูดาบมันมีเยอะจนมันปาเอาโอ้โหหมอนี่มันโหดโอ้เดี๋ยวเกิน เฮ้ยเดี๋ยวมันปาได้ไงวะเนี่ยถามจริง เฮ้ยเดี๋ยวดิแกถือดาบทำไมแกปาวะเนี่ยถามจริงโอ้โหฉันนึกว่าแกจะแบบหนึ่งหนึ่งกับฉันโอ้ยโดนหลบครับผมหลบครับผมโอ้ดูดิมันยิงเอาเรียงรัวแล้วก็โอ้ยมันโหดมากเลยว่าไอ้โจรคนนี้แกเกินไปเนี่ยยิงไปโอ้ยปืนฉันก็รัวเหมือนกันนี่เนี่ยยิงไปนี่เนี่ยยิงปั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 งนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงไปเลยยิงไปเลยโอ้โหมาดิฉันจะเอาดาบฟาดแกจนตายมาจะไม่กลัวโอ้ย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 นี่แหละนี่แหละนี่แน่เรียบร้อยเป็นไงล่ะโอ้ยแต่เราก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ยทุกคนดูดิทุกคนสังเกตเลือดของเรานะครับผมนะผมเกือบตายเลยนะครับผมโอ้ยมันเอาเงินของเราไปไว้ไหนเนี่ยจะบอกนะว่ามันเอาเงินของเราไปซื้อพวกนี้หมดเนี่ยไม่ใช่หรอกนะข้างบนดูดิเหมือนว่าจะมีกล่องเพชรอยู่ข้างบนนะครับผมโอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องแบบทำลายกล่องเพชรตรงนี้ใช่ไหมถึงหรือเปล่าไม่ถึงด้วยทำไงดีวะเนี่ยเราสามารถใช้อันนี้ในการทุบได้แล้วก็ทุบไปก่อนทุบไปก่อนทุบทองทุบทองโอเคเดี๋ยวผมจะทุบทองแล้วก็ในการต่อขึ้นไปนะครับผมนะนี่เดี๋ยวปุ๊บโอเคน่าจะถึงอยู่ ทุบครับผมมาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรโอ้ นี่มันเงินของเราทั้งนั้นเลยดีกว่าอุ้ยนี่แหละมันปล้นของเราไปจากธนาคารหวังว่าเราจะต้องเอาเงินพวกนี้นะครับไปใส่ที่ธนาคารอื่นนะครับไม่งั้นนี่เงินพวกนี้ต้องโดนปล้นอีกแน่ๆเลยแถวบ้านเรานี่ไม่ work ว่ะธนาคารแถวบ้านเราอ่ะโอ้โหดูดิเงินเราโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งของไปก่อนเลยแล้วกันโอ้โหทิ้งปืนทิ้งดาบทิ้งอะไรทิ้งทุกอย่างนะครับผมนะแล้วก็เอาเงินครับผมโอ้โหตอนนี้บอกได้เลยว่าเราโคตรรวยเลยครับผมดูดิเรารวยมากๆโอ้โห รวยจะจัดเลยทุกคนโอเคทุกคนใครอยากรวยเหมือนผมนี่บอกได้เลยว่าพยายามอย่าโดนโจรปล้นธนาคารนะครับผมไม่งั้นนี่จะจนเหมือนผมนะตอนนี้ผมก็ได้เงินของผมคืนแล้วผมกลับมารวยแล้วทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye นะครับผมเอาเงินของผมไปเลยผมให้นะฟรีๆ